สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้มาอาบน้ำให้กับพี่บุญมีนะคะ วันนี้ไม่ขัดต้นไม้นะคะ ขัดกับถัง คุณพ่อก็ตักน้ำราดไปนะคะ เอาเสร็จแล้วบอดูดูดู เวลา เวลาพอเขาไก่นี่เพิ่นสิห้องเลย พี่บุญมี <laughs> คิดถึงพี่บาทบอกคิดถึงพี่ควานบอกพี่บุญมีฮะ คิดถึงพี่ควานเนาะ ดูดูหูนะคะ ดูหูไม่ค่อยจะเป็นมิตรเท่าไหร่พี่บุญมี ได้ยินเสียงพ่อควานหน่อยไม่ได้จะร้องเลยนะคะ ไม่เหมือนอยู่กับพี่ควานไม่ได้ยินเสียงสักที คนสวยของเรา เอาบนสูงอาบน้ำเบิ้ง เหมือนแบบ อารมณ์อารมณ์ไม่ค่อยจอยเท่าไหร่นะคะ อารมณ์ไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ยังตึงๆอยู่นู่น คนหนึ่งก็ตักน้ำสาดคนหนึ่งก็จะเดินหนีเอ้า ดูง่วง เหมือนไม่ค่อยธรรมชาติเลยนะคะ เหมือนไม่ไม่ไม่ค่อยธรรมชาติ อยู่กับพ่อควานจะตึงๆหน่อย ถ้าอยู่กับพี่ พี่ควานนะคะก็จะแบบเหมือนสนุกสนานนะคะ เล่นด้วยอะไรด้วยนะคะ นี่ ถ้าอาการแบบนี้พี่บุญมีเขาเหมือนจะ ไม่ค่อยสบอารมณ์นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยถูกใจเขานะคะ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ <laughs> ฟังเสียง ยืนนิ่งฟังเสียงพ่อควานอยู่ นี่นี่อย่าห่วงขึ้นอีกนะคะ มาอู้ สูงเลยเอาไป ไปไหนเข้าบ้านเราเลยบอกเข้าบ้านเลยไม่ต้องถูหรอกต้นไม้เนาะ <laughs> ถ้าถูต้นไม้เดี๋ยวจะลง